จาม Breaking News กับวีเจครีมนะคะ ช่วงนี้มีข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนม สามสิบสาม หรือว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ของประกันสังคม นะคะ เมื่อวานนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดได้มีมติเห็นชอบให้ขยายความครอบคลุมของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ว่างงานจากเหตุสุดวิสัย เพื่อให้ผู้ประกันตนที่ว่างงานจากผลกระทบเอ่อจากผลกระทบโควิด สิบเก้า สามารถได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน ไม่เกิน เก้าสิบ วันทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ก็มี สอง ข้อใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ในกรณีของผู้ประกันตนไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน เพราะว่าต้องกักตัว สิบสี่ วัน เนื่องจากไปสัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือข้อสอง ครม.ได้มีมตินะคะ เห็นชอบให้ขยายความครอบคลุมในกรณีของผู้ประกันตนไม่สามารถทำงานได้ และไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น ฟังดีๆนะคะ ไม่ว่านายจ้างจะหยุดประกอบกิจการเอง หรือหยุดประกอบกิจการตามคำสั่งของทางราชการ ผู้ประกันตนมีสิทธิ์รับเงินเอ่อกรณีว่างงาน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน เก้าสิบ วันเช่นเดียวกัน มีแค่สองข้อนี้เท่านั้นนะคะ ที่มีมติเห็นชอบนะ บางสำนักไปออกว่ามีข้อที่สามนะคะ มีแค่สองข้อนะคะ ทั้งนี้นะคะ กระทรวงแรงงานบอกว่าจะเร่งดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย เพื่อให้ออกเป็นพระราชกิจจานุเบกษาและประกาศให้มีผลบังคับใช้โดยเร็วต่อไป เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ และที่สำคัญเท่าที่ วี เจ ครีมอ่านมาเขาบอกว่าคิดว่าและคาดว่านะคะ คาดว่านะยังไม่ชัวร์นะ จะเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้ในสัปดาห์หน้ายังไม่ชัวร์นะคะ เพราะฉะนั้นเผื่อใจไว้ให้ดีๆนะคะ ไปต่อกันที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยมีการสั่งการให้ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดนะคะ ให้ข้อมูลและชี้แจงในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อพิจารณาดำเนินการดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งคือประเมินสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของแต่ละจังหวัดสองคือดำเนินมาตรการตามแนวทางปฏิบัติคำสั่งและประกาศที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มข้นต่อเนื่อง ในมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศตามแนวทางของสบคเบื้องต้นคือถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ข้อที่สาม อันนี้สำคัญมากทุกคนคะ ใครที่ใช้ชีวิตอยู่กับร้านสะดวกซื้อเอะอะ แหกตาขึ้นมาจากเตียงนอนก็คือไปเซเว่นอีเลฟเว่นไปเทสโก้โลตัสเอ็กเพรสไปร้านสะดวกซื้อเอเวอริธิงจิงกาเบลเขามีกำหนดปิดร้านสะดวกซื้อเวลาเดียวกันทั่วประเทศนะคะเราเอ่อก็คือเวลาปิดเนี่ยก็คือสี่ทุ่มไปจนถึงตีสี่ แล้วก็ยาวๆไปจนถึงวันที่สามสิบเมษาทั่วประเทศนะคะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ บอกเลยไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนร้านสะดวกซื้อจะปิดพร้อมกันทั่วประเทศสี่ทุ่มถึงตีสี่ นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพื่อให้สอดคล้องกับประกาศและข้อกำหนดแห่งพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี สองห้าสี่แปด นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ใช้ชีวิตกับร้านสะดวกซื้อ คุณก็ฟังข่าวนี้แล้วก็ครอบคลุมได้ในคราวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกันไปย้ำเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยร้านสะดวกซื้อปิดสี่ทุ่มถึงตีสี่นะ ไม่ต้องไปเวลาเหล่านั้น เพราะว่าถ้าคุณไปเวลาเหล่านั้นนอกจากจะผิดกฎหมาย เพราะว่าร้านมันไม่เปิดแล้วเนี่ยคุณยังผิดกฎหมายเรื่องเคอร์ฟิวด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามีเคอร์ฟิวกันอยู่นะคะ ช่วงหน้าจะมีอะไรมาอัปเดตติดตามได้กับ วี เจ ครีมในจาม Breaking News ค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ